มึงหาใคร มึงรับมา ทำไมไม่รับอ่ะ
มันไปไหน
มันหนีไปแล้ว เฮ้ย พวกมึงหลอกกูเหรอ มึงกล้าหลอกกูเนี่ย
ผมไม่ได้มากับมัน
แล้วมันรอให้มึงรับเนี่ย
ผมมากับใครอ่ะ
ผมมาพวกมันไง
ถ้ามันไปแล้วผมจะกลับกับใครอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องกลับมึงก็เป็นผีอยู่ที่นี่แหละ โอ้โหแล้วน้องกูนี่เชื่องช้าช่วยอะไรไม่ได้น้องกูยืนยิ้มอย่างเดียวไปทางไหน
ผมจะกลับยังไงอ่ะ
ก็เรื่องของมึง
ก็ผมมาใหม่อ่ะ
ก็มึงมาลำกินนี่ไง
เราไม่ใครดู
ให้กูสองคนดู
แล้วกูดูป่ะ พอ
มึงมาถามมันมันก็ช่วยอะไรกูไม่ได้อยู่แล้วมึงจะไปถามมันอีก
ทางนี้ก็เข้าไม่ได้ ทางนี้กูเข้าไม่ได้ ไปข้างหน้าไปเอา
เอากันไป
ขณะนี้ จะได้เข้าพบกับพระเอกชุมพลชัยกรครับ สับเปลี่ยนกับ พระเอกน้องตาต้า พรพรหม ชัยกรครับ
องค์เทพพลี เพราะคิดว่า จากไป นานนัก ทหาร แม่สีสุราง รารี ต้องพัดจากพี่ ไกลคน รอฟังมันนี้ ไอ้สองพี่น้อง ไม่เห็น ทั้งสองคุณพล
หาให้หมดเลยวะ เครียดแต่พระองค์ท่านไม่ต้องเครียดหรอก
ให้ใครไปก็หาให้หมด
เดี๋ยวเขาก็มา ผมนี่น่าเครียดกว่าเนี่ย ขอบคุณครับ เนี่ยพูดปุ๊บมันก็มาปั๊บเนี่ย
พระหม่อมฉันธนู ถวายพระพรพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
น้ำตาหล่น เหมือนคน โชคร้าย บอกชื่อ สีไทย น้องพี่ คือสีสุรา ราณี ทั้งที่พี่ เคยขอ ไอ้หนูจะรู้ กันหรือไม่ ว่ามันจุดตาย ต่ำตอง กูจะถึงลางเครียดใช่ไหมของกู
ต้อง อึดอัด พูดไม่ออก สุดที่จะบอก น้ำตาฉัน ไหล